การ พ่อแม่ครูอาจารย์พระอาจารย์ท่านเจ้าคุณแล้วก็คณะสงฆ์สังฆนาวาทุกท่านทุกรูปค่ะด้วยความเคารพอย่างสูงเจ้าค่ะแล้วก็ขอโอกาสกราบสวัสดีทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวมูลนิธิเด็กๆแล้วก็ทุกท่านที่ได้มาร่วม ปฏิสันถารธรรมกันในวันนี้เนาะก่อนอื่น นั่งตรงนี้แบบเหงาๆเลยนะคะ เด็กๆมานั่งด้วยกันไหมคะ
เอาไหมเอาลูกไปเลยลูกไปใกล้ๆเลยลูก
เวลามองโลกเคยไหมคะที่เรารู้สึกว่าโลกมันวุ่นวายฉันก็เคยนะแต่วันหนึ่ง ฉันลองดูแล้วมันก็ช้าลงนิดนึง ฉันคือน้องแก้วตาชื่ออันธรรมดา แต่จริงๆแล้วหมายถึง ตาที่เห็นทุกสิ่งในกายใจตามความเป็นจริงเวลามองโลกเคยไหมคะที่เรารู้สึกว่าโลกมันวุ่นวายฉันก็เคยนะแต่วันหนึ่ง ฉันลองดูแล้วมันก็ช้าลงนิดนึง ฉันคือน้องของจักรวาลหนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันโปรดโปร่ง หนทางแห่งพุทธะคือรีบโลกลาในโลกลง และไม่ใช่อย่างคุณผงที่ลอยล่องลอยไปวันวัน หนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบาน ให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้
มงคลสมัยคล้ายวันเกิด ธรรมชูเชิดบุญเสริมส่งธำรงศรี เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี มุทิตาเปรมปรีสาธุธรรม ณ วัดไทยพุทธคยา น้อมบูชาพระไตรรัตน์จรัสล้ำ ประกาศพระปริตจิตน้อมนำ บูชาธรรมบูชาคุณบุพการี 26 มกราคมอุดมผล อายุวัฒนมงคลเกษมศรี พระธรรมทูตเนื้อนาบุญอุ่นฤดี ขอน้อมอัญชลี
ใครคะลูก
อ๋อ เหมือนมีตุ๊กตาอีกแล้ว
เพลงนี้ดีใจเรื่องคุณพาแล้วใช่ไหมคะแล้วดีใจเรื่องอะไรอีกคะ
ปิดปีก
เราเจอกันแล้วนะคะเราดีใจแล้วเนาะก็เป็นธรรมดาไหนใครร้องไห้บ้างคะในระหว่างที่ฟังเพลงไปด้วย นี่เจ้าคะก็ร้องด้วยเพราะฉะนั้นอาการร้องไห้นะคะมันเป็นเรื่องปกติ แล้วเวลาที่เราเจอปกติเราจะร้องไห้กับอะไรบ้างคะ เสียใจก็ร้องเนาะอะไรอีกที่จะร้องไห้ได้ ดีใจตอนนี้หนูเป็นอะไรคะดีใจจึงร้องไห้เพราะฉะนั้นมันก็มีที่มาเพราะว่าเนี่ยค่ะ